หายใจออกค่ะเราจะทิ้งเข่าสองข้างมาทางด้านซ้าย พอเราทิ้งลงมาแล้วคราวนี้ให้เราเช็คดูว่าหน้าแข้งนะคะ ต้นขาขวากับหน้าแข้งซ้ายเนี่ยเขา ตั้งฉากนะพูดง่ายๆว่าให้ขาเขาทำมุม90องศาทั้งสองข้างเลยนะคะหายใจเข้าค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมา หายใจออก ทิ้งเข่าสองข้างไปทางข้างซ้ายนะคะขาสองข้างทำมุม90องศาโดยประมาณเหมือนกันเนาะหายใจเข้า หายใจออกไปทางซ้าย กดลงมาใกล้พื้นเท่าที่ได้หายใจเข้าตั้งเข่าหายใจออกกดเข่าทั้งสองข้างมาทางขวา หายใจเข้า หายใจออกไปซ้ายนะคะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆตามจังหวะการหายใจของตัวเองนะเข่าไม่จำเป็นต้องถึงพื้นนะคะเพราะว่า